เรื่องราวของศูนย์วิจัยแห่งหนึ่งที่ได้ทำการทดลองพลังงานบางอย่างลับๆที่มันสามารถทำให้สิ่งนั้นล่องหนได้แต่แล้วด้วยพลังงานที่มากเกินกว่าจะควบคุมไหวของระบบทำให้เกิดเรื่องราวน่าประหลาดขึ้นเมื่อมีเรือรบพิฆาตในสงครามโลกในอดีตโผล่มาอยู่ในยุคของปัจจุบันโดยไม่ทราบสาเหตุสิ่งนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์และทางรัฐบาลต้องหาทางสืบค้นหาความจริงของเรื่องนี้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลองดูคลิปนี้จะเป็นการสปอยหนังเรื่อง The Philadelphia Experiment ทะลุมิติเหลื่อมฤตยู เปิดเรื่องมานะคะในศูนย์วิจัยแห่งหนึ่งที่กำลังทำการทดลองอะไรบางอย่างกับรถยนต์ซึ่งวันนี้เองก็ได้มีผู้มาร่วมชมผลงานอย่างแคทเธอรีนแต่ในตอนที่กำลังจะเริ่มเธอรู้สึกกังวลเพราะว่าริชาร์ดได้นำรถของเธอที่เปรียบเสมือนรถของบริษัทมาทำการทดลองจนเมื่อทุกอย่างพร้อมก็ถึงเวลาที่รอคอยเพียงแค่ดร.ริชาร์ดผู้ควบคุมการทดลองให้สัญญาณระบบก็จะพร้อมทำงานโดยทันทีจนมันทำให้รถของแคทเธอรีนล่องหนและหายวับไปต่อหน้าของเธอซึ่งดูเหมือนว่าการทดลองจะผ่านไปได้ด้วยดีทว่าจู่ๆระบบควบคุมการทำงานก็เกิดดันมีปัญหาขึ้นอีกด้านหนึ่งที่ไกลออกไปจากศูนย์วิจัยการทดลองได้มีเครื่องบินลำเล็กลำหนึ่งกำลังขึ้นบินแต่แล้วแสงประหลาดก็ได้โผล่ออกมาขวางทางรันเวย์พร้อมกับปรากฏเรือขนาดใหญ่ทำให้เครื่องบินชนเข้าอย่างจังส่วนทางด้านศูนย์วิจัยเองก็เป็นจังหวะเดียวกันกับรถของแคทเธอรีนหายไปก่อนที่ระบบการทำงานจะกลับมาอยู่ในสภาพปกติอีกครั้งหลังจากนั้นอีกด้านหนึ่งที่ร้านคาเฟ่ตำรวจหนุ่มอย่างคลาวก็ได้แวะมาหยอกล้อกับมอลลี่พนักงานสาวเพื่อขอเธอแต่งงานเพียงไม่นานเขาก็ได้รับการติดต่อจากวิทยุให้ไปตรวจสอบสนามบินแห่งนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นต่อมาพอคลาวไปถึงที่เกิดเหตุก็ต้องตกใจเพราะมีเรือรบขนาดใหญ่อยู่บนรันเวย์ของเครื่องบินและยิ่งแปลกไปกว่านั้นมันเป็นเรือรบรุ่นหนึ่งที่อยู่ในสงครามโลกครั้งที่สองทำให้คลาวรีบติดต่อไปทางวิทยุเพื่อให้พวกเจ้าหน้าที่ติดต่อไปทางกองทัพเรือโดยทันทีกลับไปทางด้านเรือรบได้มีผู้ดูแลเสาระบบพลังงานของเรือได้แจ้งข่าวมาว่ามันหยุดการทำงานโดยไม่ทราบสาเหตุทำให้ตัวเขาต้องเดินออกมาจากในห้องนั้นทันทีพอเดินต่อไปเรื่อยๆก็พบว่าลูกเรือคนที่เหลือได้ถูกหลอมรวมไปกับเรือรบซึ่งมีบางส่วนของร่างกายที่ยื่นออกมากลายเป็นเหมือนกับหุ่นหรือรูปปั้นไปแล้วกลับไปทางด้านริชาร์ดและแคทเธอรีนที่กำลังเดินทางไปโดยเครื่องบินส่วนตัวก็กำลังปรึกษาหารือกันเรื่องที่มันเกิดขึ้นว่าทำไมเรือรบในสงครามโลกครั้งที่สองถึงมาโผล่ในยุคปัจจุบันสิ่งนี้ทำให้ด็อกเตอร์สงสัยอย่างมากจนแคทเธอรีนยอมเปิดเผยข้อมูลความจริงในอดีตที่ว่าเรือรบลำนี้เคยถูกใช้ในการทดลองและสูญหายไป แต่ตอนนี้ดันมาโผล่ในยุคของปัจจุบันนั่นเอง กลับไปทางด้านตำรวจคลาวที่กำลังอึ้งและตื่นเต้นเพราะตัวเองไม่เคยเจอเรือรบลำนี้มาก่อน ซึ่งเขาก็ได้บอกเล่าผ่านการคุยมือถือกับมอลลี่ ว่าตัวเองกำลังจะเข้าไปลองตรวจสอบดู เพราะเขาได้ยินเสียงบินผู้หมวดคนหนึ่งที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ในเรือรบ ก่อนที่บินจะถูกวาร์ปออกมานอกเรือ เป็นจังหวะเดียวกันที่คลาวก็ได้ถูกวาร์ปเข้าไปในเรือเช่นกัน หลังจากนั้นมอลลี่ที่คุยสายอยู่กับคลาวเห็นท่าไม่ดี จึงรีบขับรถมาหาตัวเขา และก็ต้องพบกับเรือรบขนาดใหญ่ตามที่คลาวบอก และเธอก็ได้รู้จากปากผู้ดูแลสนามบินว่าคลาวได้อยู่ด้านในเรือ แล้วจากนั้นเพียงไม่นานระบบเครื่องล่องหนของทางศูนย์ทดลอง ก็ได้เริ่มกลับมามีปฏิกิริยาของพลังงานทำให้เรือรบลำนี้ได้ถูกวาร์ปหายไปต่อหน้ามอลลี่ โดยที่ผู้ดูแลสนามบินเองก็ได้ถูกคลื่นพลังนี้สลายหายไปเช่นกันส่วนทางด้านบิลที่กำลังสับสนเดินหนีเข้าไปในเมือง ซึ่งเขาก็พบว่าผู้คนดูแปลกไปจากยุคที่ตัวเองจากมา ว่านี่มันเอียงวะ และต่อมาบินก็ได้เดินเข้าไปในร้านคาเฟ่ที่มอลลี่ทำงานอยู่ เพื่อขอความช่วยเหลือจากเจ้าของร้าน ก่อนที่เขาจะเอ่ยชื่อผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นมา แต่ทว่าเจ้าของร้านกลับไม่รู้จักเธอ เพราะเธอรู้จักแต่มอลลี่พนักงานของตัวเอง ที่มีนามสกุลคล้ายกับชื่อที่บินบอก กลับไปทางด้านแคทเธอรีนที่ได้รับแจ้งข่าวว่าเรือรบได้หายไปแล้ว ส่วนทางด้านเจ้าของร้านคาเฟ่ที่รีบติดต่อไปหามอลลี่ว่า แท้จริงแล้วชื่อผู้หญิงที่บินถามหาก็คือยายแท้ๆของมอลลี่นั่นเองแต่เจ้าของร้านเลือกที่จะโกหกเพราะสงสัยในตัวของบิน ส่วนทางด้านศูนย์การทดลองก็ได้รีบแจ้งข่าวกับทางริชาร์ดว่าพลังงานเกิดแปรปรวนขึ้นมา ซึ่งตัวแปรสำคัญก็คือบิน ที่มาโผล่ในยุคสมัยของปัจจุบันนั่นเองก่อนที่หลังจากนั้นเรือรบจะวับออกมาอยู่บนตึกสูงแห่งหนึ่งใจกลางเมือง ต่อมามอลลี่ที่กลับมาถึงบ้านก็พบว่าบ้านของตัวเองถูกค้นหาข้อมูลในอดีตอย่างมากมาย ก่อนที่บินจะโผล่ตัวออกมาทักทายกับเธอ สิ่งนี้ทำให้มอลลี่ไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีเรื่องประหลาดแบบนี้เกิดขึ้น และในตอนนี้บินก็เป็นตาของเธอ จากระยะเวลาของเขาเพิ่งผ่านไปเพียงสองสัปดาห์ ก่อนการทดลองเรือรบในอดีตจะสาบสูญ แต่สำหรับหลานสาวมอลลี่ในยุคปัจจุบัน เวลาของบินมันผ่านมานานกว่า เจ็ดสิบ ปีมาแล้ว จนเมื่อทั้งสองคนได้ทำความเข้าใจกัน ก็มารู้ข่าวจากทีวีอีกว่า เรือรบลำนั้นได้ไปโผล่อยู่บนยอดตึกใจกลางเมือง กลับไปทางด้านพวกด็อกเตอร์ริชาร์ดในตอนนี้ เขากำลังหาทางแก้ไขและวางแผนกับทีม เพื่อหาทางออกกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น โดยจะส่งเรือรบลำนี้กลับไปในยุคสมัยเดิมเมื่อ เจ็ดสิบ ปีที่แล้ว กลับไปทางบ้านมอลลี่ได้มีแขกไม่ได้รับเชิญเป็นชายคนหนึ่ง ที่แกล้งว่าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ แต่ได้มีสายปริศนาโทรเข้ามาเตือนเธอว่า นั่นไม่ใช่คนของทางการ ให้เธอพาบินหนีออกมาจากที่นั่น และไปพบกันที่จุดนัดหมายแห่งหนึ่ง ต่อมาชายที่มาหามอลลี่ก็ได้เผยถึงเป้าหมายที่แท้จริงคือมาตามหาตัวของบินจนทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันเพื่อเอาตัวรอดก่อนที่จะเป็นฝ่ายของมอลลี่และบินที่สามารถจัดการชายคนนี้ให้สลบไปได้และพากันหนีออกมาจากบ้านทันทีกลับไปทางด้านแคทเธอรีนเธอได้สั่งพวกทหารให้เข้าไปในตึกที่มีเรือรบและดูเหมือนว่าจะมีฝ่ายที่กำลังตามล่าตัวบินกับฝ่ายที่คอยให้ความช่วยเหลือพวกบินส่วนสถานการณ์ที่ตึงเครียดเพราะริชาร์ดที่เตือนแคทเธอรีนให้บอกพวกทหารเหล่านั้นกลับออกมาเพราะมีแนวโน้มที่ว่าเรือรบจะถูกวาร์ปหายไปอีกครั้งจนเกิดเป็นแรงระเบิดของพลังงานแต่เธอกลับไม่เชื่อและสั่งให้ปฏิบัติการต่อไปจนในที่สุดพวกทหารเหล่านั้นไปถึงบริเวณใกล้เรือและถูกดูดวับเข้าไปในเรือเหมือนกับคลาวส่วนทางด้านมอลลี่และบินที่กำลังคลุ้มคลั่งจากพลังงานของเรือทำให้ตัวเองปลดปล่อยพลังไฟฟ้าออกมาโดยควบคุมไม่ได้ส่วนทางด้านคลาวที่ติดแงกกับผนังภายในเรือและทันใดนั้นก็ได้เกิดการวาร์ปของเรือรบตามที่ริชาร์ดบอกแคทเธอรีนแรงระเบิดที่ทำให้ผู้คนอยู่ใกล้แถวนั้นหายไปพร้อมกันด้วยจนเช้าวันต่อมามอลลี่ก็ได้รับ missed call จากคลาวที่พยายามติดต่อกับเธออยู่ตลอดแต่บินก็ได้ดึงสติให้มอลลี่กลับมาขับรถเดินทางกันต่อไปถ้าหากอยากที่จะเจอเขาอีกครั้งส่วนทางด้านดรริชาร์ดก็ได้คำนวณหาว่าปรากฏการณ์วาร์ปของเรือรบจะเกิดขึ้นอีกครั้งโดยคาดคะเนถึงสิบจุดที่มีความเป็นไปได้ว่าเรือจะวาร์ปไปที่แห่งนั้นนั่นทำให้แคทเธอรีนต้องติดต่อไปที่กองทัพเรือเพราะเธอคิดว่าจะกำจัดเรือนั้นให้สิ้นซากแต่ริชาร์ดคิดว่ามันไม่น่าจะใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่เพราะถ้าหากเกิดแรงระเบิดขึ้นมาความรุนแรงของมันจะมีมากมายมหาศาลถึงสิบเท่าแต่เธอก็ไม่ได้สนใจเพราะมันเป็นเพียงวิธีเดียวที่เธอคิดว่ามันจะจบเรื่องวุ่นวายนี้ได้นั่นทำให้ริชาร์ดต้องหาทางออกเรื่องนี้โดยด่วนเพราะเธอคงจะให้เวลาเขาอีกไม่มากจากนั้นริชาร์ดก็ได้ติดต่อไปทางทีมของเขาให้รีบหาทางปิดเครื่องกำเนิดพลังงานนี้สักทีส่วนทางด้านมอลลี่และบินก็ได้เดินทางมาพบกับมอร์ตันชายปริศนาที่คอยแนะนำการช่วยเหลือทั้งสองมาโดยตลอดซึ่งแท้จริงแล้วเป็นมอร์ตันนั่นเองที่เป็นคนสร้างเทคโนโลยีล่องหนนี้ขึ้นมาเมื่อครั้งอดีตแต่ดันเกิดผิดพลาดทำให้ตัวเองต้องปิดโปรเจกต์นี้ไปพร้อมกับแกล้งลบตัวตนของเขาเองให้หายไปจากโลกนี้ไปอีกด้วยกลับไปทางด้านแคทเธอรีนที่ได้รับข้อมูลมาว่าพวกเขาแอบดักฟังสัญญาณการติดต่อของบิลและมอร์ตันได้แต่ริชาร์ดไม่เชื่อเพราะคิดว่ามอร์ตันได้ตายไปตั้งนานแล้วซึ่งคนที่ถูกส่งไปหาบินที่บ้านเมื่อก่อนหน้านี้ก็คือฮาแกนพรรคพวกของแคทเธอรีนนั่นเองกลับไปยังศูนย์ทดลองในตอนนี้พลังงานของเครื่องยากเกินกว่าที่จะควบคุมไหวทำให้ทีมงานของริชาร์ดถูกวาร์ปหายไปในทันที ส่วนทางด้านบิลและคนอื่นๆได้ถูกฮาแกนมือสังหารไล่ล่า ซึ่งพวกเขาทั้งสามก็สามารถหนีรอดมาได้ โดยที่มีเทคโนโลยีสุดล้ำของมอร์ตันช่วยเอาไว้ แต่ต่อมาเกิดเรื่องร้ายเมื่อบิลและมอลลี่พบว่ามอร์ตันบาดเจ็บจากการถูกยิง ซึ่งในตอนนี้พวกเขาไม่มีเวลาช่วยชีวิตมอร์ตันแล้ว เพราะเหลือเวลาอีกไม่มาก บิลจะต้องกลับเข้าไปในเรือลำนั้น โดยมีทีมงานของมอร์ตันที่รออยู่ที่ศูนย์วิจัยด้านนอกตัวเมือง นั่นทำให้ทั้งสองคนต้องออกเดินทางกันต่อไป ส่วนทางด้านแคทเธอรีนได้รับการติดต่อจากฮาแกนที่รอดชีวิต เธอทำการปิดล้อมเมืองนี้เอาไว้ทันที ส่วนทางด้านดรริชาร์ดที่เริ่มไขปริศนาเหตุการณ์วาร์ปนี้ได้ จึงรีบเดินทางไปศูนย์วิจัยของมอร์ตันทันที โดยเขาบอกกับลูกทีมว่าอย่านำเรื่องนี้ไปบอกแคทเธอรีนโดยเด็ดขาดก่อนจะจากไป กลับไปทางด้านมอร์ตันที่อยู่ในสภาพปางตายกำลังถูกฮาแกนรีดเอาข้อมูลก่อนจะจัดการให้เขาพ้นทุกข์ ส่วนทางด้านบิลและมอลลี่ที่เดินทางมาเจอด่านตรวจ ก็กำลังหาทางเลี่ยงเส้นทางกันยังไงดี ซึ่งในตอนนี้เครื่องบินรบที่แคทเธอรีนขอกับทางการมาเพื่อจัดการเรือรบที่ใกล้กำลังจะถึงเป้าหมายแล้ว ในอีกไม่ถึงนาที กลับไปทางด้านบิลและมอลลี่ที่กำลังหาทางแอบไปขึ้นรถที่ถูกตรวจสอบแล้ว เพราะหวังว่าจะใช้มันหลบหนีด่านตรวจจากคนนี้ไป แต่แล้วพลังงานที่มีอยู่ในตัวบินก็เริ่มกลับมาแปรปรวนอีกครั้ง จนทำให้สัญญาณเตือนขโมยของรถข้างๆดังขึ้น จนเป็นจุดสนใจ ส่วนทางด้านเครื่องบินรบพอไปถึงจุดวาร์ปที่เรือรบตกลงแล้ว แคทเธอรีนจึงรีบสั่งการให้ทำลายมันทิ้งทันทีและมันเป็นจังหวะที่บิลปล่อยพลังงานสายฟ้าออกมา จนทำให้รถเกิดระเบิดขึ้นมา กลายเป็นความวุ่นวาย ผู้คนต่างพากันหนีตายเอาตัวรอด กลับไปทางเรือรบ หลังจากการปล่อยขีปนาวุธบนเครื่องบินลงมาถล่มเรือ ปรากฏว่ามันไม่ได้ผลเลย กลับกันพลังงานที่ห่อหุ้มเรือเอาไว้ ได้แผ่กระจายวาร์ปหายไป จนทำให้แรงระเบิดทำลายเครื่องบินแบบเละเป็นจุยไปแทน ส่วนเรือก็ได้วาร์ปไปยังอีกจุดหนึ่ง และค่อยๆปล่อยพลังงานทำลายออกมาขยายใหญ่ไปทั่ว เกิดความเสียหายไปทั่วโลก หลังจากนั้นต่อมาบิลและมอลลี่ก็ได้มาถึงศูนย์วิจัยของมอร์ตัน โดยที่พรรคพวกผู้ดูแลของที่นั่น ถูกใครบางคนจากการไปก่อนหน้านี้ ก่อนที่ทั้งสองคนจะมาถึง ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นพรรคพวกของมือสังหารฮาแกนนั่นเองแต่ถึงแม้ว่าบินจะถูกระดมยิงมากเท่าไหร่ก็ไม่ระคายผิว เพราะเขามีพลังงานไฟฟ้าอยู่ในตัวนั่นเอง ก่อนที่เขาจะใช้มันตอบโต้ใส่พรรคพวกของฮาแกน อย่างกับพลังคลื่นเตา พอปล่อยออกมาก็สามารถจัดการพวกเขาลงได้ และเป็นจังหวะที่ด็อกเตอร์ริชาร์ดขับรถมาถึงศูนย์วิจัยพอดี ก่อนที่จะถึงตาของมอลลี่โชว์สเต็ปแฮกเกอร์เจาะเข้าระบบคอมพิวเตอร์ของมอร์ตันที่เธอนำมาด้วย หลังจากนั้นทั้งสามคนก็ได้เดินทางมาถึงศูนย์วิจัยของริชาร์ดและเริ่มปฏิบัติการเพื่อที่จะนำเรือรบกลับมา โดยการเริ่มเปิดเครื่องล่องหนให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง จนเมื่อโปรแกรมเริ่มต้น พลังงานที่ค่อยๆเพิ่มระดับมากขึ้นก็ได้ส่งผลต่อบินไปด้วย ก่อนที่สุดท้ายเรือรบจะถูกวับมาที่ศูนย์ทดลอง ตามที่ดรริชาร์ดคิดเอาไว้ แต่ทันใดนั้นหลังจากที่วิลแยกตัวออกไปเพื่อขึ้นเรือรบ พวกของแคทเธอรีนก็ได้บุกมาถึงห้องควบคุมพอดีทำให้ฮาแกนต้องถูกส่งตัวไปตามเก็บเช็คบิล เพียงไม่นานบินก็สามารถเข้าไปในเรือรบได้สำเร็จ ส่วนทางริชาร์ดที่กำลังขัดขืน ก็ถูกแคทเธอรีนยิงสกัด ให้เขาไม่สามารถขยับตัวทำอะไรไปได้สักพักหนึ่ง จากนั้นบินก็ได้รีบวิ่งไปช่วยเหลือคลาวที่แขนถูกหลอมรวมไปกับผนังเรือ โดยใช้พลังงานคลื่นไฟฟ้าภายในตัวปล่อยออกมา จนสามารถทำให้คลาวหลุดออกมาได้สำเร็จ ก่อนที่ตัวเขาจะมุ่งหน้าไปที่ห้องควบคุมพลังงานบนเรือ แต่ก็ถูกฮาแกนเข้ามาขัดขวางอีกแล้ว ส่วนทางด้านแคทเธอรีนก็สามารถพลิกสถานการณ์สุดเลวร้าย จากการถูกควบคุมมาได้สำเร็จ และเหลือเพียงเธอคนเดียว เพราะริชาร์ดที่บาดเจ็บขอให้เธอหนีออกไปจากสถานที่แห่งนี้ เพราะแคทเธอรีนเองก็ถูกจัดการไปแล้ว ส่วนทางด้านบิลและฮาแกนก็ได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด โดยที่มีคลาวเข้ามาทำการช่วยเหลือ ก่อนที่สุดท้ายเขาจะบอกให้คลาวหนีออกไปจากเรือแห่งนี้ซะ เพราะตัวเองเริ่มที่จะควบคุมพลังงานภายในตัวไม่ไหวแล้ว เป็นจังหวะที่มอลลี่วิ่งเข้ามาพบตัวคลาวที่หนีออกมาได้พอดี ทำให้ทั้งสองคนต้องรีบพากันวิ่งหนีตายออกจากศูนย์การทดลองแห่งนี้ ส่วนทางด้านบินก็ได้หลอมรวมพลังไปกับเสาพลังงานของเรือรบ ทำให้เกิดหลุมดำที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า ก่อนที่สุดท้ายมันจะดูดเรือรบสงครามโลกหายวับไปกับตา จนเวลาผ่านไปดูเหมือนว่าบินจะยังคงมีชีวิตรอดอยู่ในอดีต จนมาถึงปัจจุบัน และได้กลายเป็นคุณตาของมอลลี่ที่ยังคงมีชีวิตอยู่ต่อไป แล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ